ทรงเจริญพระชนมายุ เจ็ด รอบ แปดสิบสี่ พรรษาครับ และแน่นอนครับ โดยความที่เราเรียนรู้กันอยู่แล้วครับว่าพระองค์ท่านมีพระมหากรุณาธิคุณต่อการอนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญาไทย
The Thai government has induced and developed her royal course to One Tambon, One Product, which
ทิวาลัยด้วยประมาท ขอพระแม่เจ้าได้โปรดกรุณา เพื่อชนไทยไม่ประวิง เร่งจัดการ
ได้ทอดพระเนตรเห็นราษฎรนุ่งซิ่นไหมมัดหมี่กันเป็นส่วนใหญ่ กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรี ได้กระทำพิธีเปิดงานศิลปาชีพ ประทีปไทย OTOP ก้าวไกลด้วยพระบารมี ณ บัดนี้กราบขอเรียนเชิญครับ
เรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย คณะเอกอัครราชทูตท่านผู้แทนมูลนิธิศิลปาชีพศิลปาชีพและผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับวันนี้ก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานศิลปาชีพประทีปไทย OTOP ก้าวไกลด้วยพระบารมีในวันนี้ เนื่องในโอกาส มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ซึ่งประชาชนคนไทยทั้งหมดนะครับผมคิดว่าล้วนสำนึกและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ได้ทรงปฏิบัติ พระราชกรณียกิจนานาประการทั้งนี้ ก็มุ่งหวังเพียงให้พระสงฆ์นิกร ชาวไทยทุกหมู่เหล่าได้มี ความเป็นอยู่ ที่ดีขึ้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีอยู่ดีกินดีมีคุณภาพ นะครับได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ก่อตั้งมูลนิธิศิลปาชีพขึ้นมา วันนี้ก็มีผู้แทนจากมูลนิธิท่านมาด้วยนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อจะทรงสร้างงานสร้างอาชีพเสริมสร้างรายได้แก่ราษฎรไปพร้อมๆกับการอนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญาไทยให้คงอยู่คู่ชาติตลอดไป อันนี้เป็นพระราชปณิธานแน่วแน่นะครับของพระองค์ที่จะทรงส่งเสริมงานด้านศิลปาชีพก็คงไม่ใช่เฉพาะเรื่องการศิลปะ วัฒนธรรมอย่างเดียวท่านทรงทำทุกเรื่อง ไม่ว่าจะอาหารการกินการถนอมอาหารการเลี้ยงสัตว์ ปลูกพืช สิ่งที่ผมเคยมีโอกาส ร่วมกันตามเสด็จหลายๆท่านกับท่านพระองค์ท่าน มีอยู่สามคำที่ทรงรับสั่งเสมอมาติดพระโอษฐ์อยู่ก็คือ คำว่าคน แล้วก็น้ำแล้วก็ป่า สามอย่างนี้ไม่เคยไม่เคยหลุดจากพระทัยท่านเลย นะโดยเฉพาะยิ่งคน นะซึ่งเรามีประกอบไปด้วยคนหลายหมู่หลายเหล่าหลายอาชีพหลายรายได้ ท่านก็ทรงมุ่งหวังว่าทุกอย่าง จะทำให้คนเหล่านี้มีชีวิตความอยู่ที่ดีขึ้น ทรงรับสั่งอีกคำหนึ่งก็คือว่า ขาดทุนของฉันคือกำไรของประชาชน เพราะฉะนั้นที่สิ่งที่เริ่มมาทั้งหมดนี้ ท่านทรงอนุรักษ์นะครับสร้างเสริม สิ่งใดก็ตามที่เป็นงานฝีมืออันเป็นมรดกทางภูมิปัญญาของบรรพบุรุษและวัฒนธรรมของประเทศชาติ ในทุกด้านนะครับเพราะฉะนั้นคนไทยก็ได้เอาภูมิปัญญาต่างๆของพระองค์ท่านมาปรับใช้ ในการพัฒนาอาชีพ นะเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะต้อง รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ได้ทรงเริ่มต้นไว้ให้นะครับในการสร้างสรรค์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชน มีรายได้ที่มั่นคงเพียงพอ ปัจจุบันนั้น มูลนิธิศิลปาชีพเป็นศูนย์กลางของการเรียนการสอนศิลปะ ศิลปาชีพแขนงต่างๆนะครับให้ได้นำความรู้ ถ่ายทอดรุ่นสู่รุ่นมา ถ้าไม่ทรงรักษาไว้ไม่ทรงสงวนไว้วันนี้มันก็จางหายไปเรื่อยๆวัฒนธรรมภายนอกก็จะเข้ามา กลืนไปทั้งหมด นะจะเห็นได้พระองค์ทรงทำ หลายอย่างเป็นตัวอย่างไม่ว่าจะทรงแต่ง พระองค์นะด้วยผ้าไทยต่างๆทั้งหมดนั่นแหละย้อนกลับไปดูที่ว่าท่านทรงเริ่มไปทั้งหมดนะครับไม่งั้นวันนี้เราก็คงไม่มี สินค้ามีหลายๆอย่างที่เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยเกิดขึ้นนะมันจะถูกกลืนไปทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความเป็นคนไทย เป็นคนที่มีคุณภาพเป็นคนที่มีความละเอียดอ่อนมีจินตนาการ นะในการที่จะสร้างสรรค์รังสรรค์สิ่งต่างๆออกมานะครับด้วย ให้เกิดภาพความงดงามที่เกิดขึ้นเช่นว่ามีหลายๆอย่างการทอผ้าผ้าปักนะ การประกอบอาหารการถนอมอาหารทั้งหมดนะแล้วสิ่งที่สมสั่งอีกประการสำคัญก็คือว่าการปลูกพืช อินทรีย์ นะลดการใช้ปุ๋ยเคมีเราเนี่ยมันตามมาทั้งหมดอะนะวันนี้ผมก็จะพูดเกินไปนิดนึง นะ ผมต้องการให้ทุกคนได้ระลึกถึงสิ่งที่พระองค์ทำไว้นะครับ โดยเฉพาะยิ่งการจัดงานวันนี้ผมได้รับทราบจากท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงมหาดไทยว่าได้รับความสนใจ นะจากประชาชนเป็นจำนวนมาก นะในวันแรก ถึง สี่หมื่น กว่าคนใช่ไหมครับ ค้าขายได้เป็นจำนวนหลายสิบล้านบาทนะซึ่งก็เป็นสิ่งที่ น่าดีใจนะครับ แล้วผมคิดว่ามันจะต้องมากขึ้นทุกวันแหละนะมากขึ้นทุกวันไม่มีอีกหลายวันใช่ไหมทั้งหมดเก้าวันนะครับเพราะฉะนั้น มาวันแรกแล้วมาวันที่สามที่สี่อีกก็ได้หรือมาทุกวันก็ได้นะ ถ้าใครคิดว่า ยินดีนะที่จะทำให้ รายได้กลับไปสู่ประชาชนหรือท้องถิ่นนะครับ วันนี้วัตถุประสงค์กล่าวไปแล้วนะเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลงานมูลนิธิ ส่งเสริมการจำหน่ายผลิตภัณฑ์เป็นฝีมือและผลงานของพี่น้องหลายอย่างเมื่อกี้เขาแจ้ง ราษฎรแจ้งประชาชนแจ้งมานะว่าหลายอย่างเนี่ย มีคนทออยู่ได้คนเดียว นะวันนี้ก็เสริมเป็นสิบคนยี่สิบคนปัญหาอยู่ที่ว่าส่งเสริมเข้ามาแล้วฝึกเข้ามาแล้วเขาจะมีอาชีพรายได้อย่างไรมันถึงจะอยู่ได้ นะอันนี้คือสิ่งที่ผมได้กราบเรียนท่านรัฐมนตรีมหาดไทยไว้แล้วนะครับว่าทำอะไรก็ต้องเริ่มตั้งแต่ ต้นทางกลางทางแล้วก็ปลายทาง นะวันนี้ต้องคำนึงถึงภูมิภาค ให้ได้แล้วก็กลุ่มจังหวัดให้ได้ เราจะต้องเอาอัตลักษณ์ของแต่ละภูมิภาคแต่ละกลุ่มจังหวัดออกมาให้ได้ แล้วก็จะต้องไม่ ซ้ำซ้อนกัน ไม่มีความคล้ายคลึงกันมากนักมันจะทำให้ปลายทางคือตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศนั้นเกิดปัญหาเกิดขึ้นอีกนะครับทุกๆเรื่องทำอะไรก็ตามแก้ปัญหาให้ครบระบบ อย่าคิดว่าทำตรงปลายแล้วตรงต้นมันจะดีถ้าท่านไม่ไปดูตรงต้นตรงกลางมันก็ขาดตอนอีกเพราะฉะนั้นผมก็นำเรียนไว้นะครับในทุกๆเรื่อง ในการสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีเอกลักษณ์ความเป็นไทยและโดดเด่นเหล่านี้นั้น จะเห็นได้ว่า ได้รับความสนใจจากทั้งชาวไทยต่างประเทศวันนี้ผมรัฐบาลนี้ได้เอาหลาย สินค้าOTOPขึ้นไปขายบนเครื่องบิน นะก็เห็นว่ามีความ ได้รับความสนใจ เป็นอย่างมากในช่วงที่ผ่านมาแม้กระทั่งภายในเดือน เดือนเดือนที่ผ่านมานะครับมีทั้งสั่งซื้อ ชิ้นเล็กๆบนเครื่องบินเลย กลับบ้านได้เลยอันที่สองคือสั่งซื้อจากข้างบนเครื่องลงมาเขาจะสั่งมาข้างล่างแล้วมารอรับข้างล่าง อันที่สามก็คือไปรับตอน สาขาดิวตี้ฟรีตอนออก เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในรัฐบาลนี้ นะหลายอย่างและผมคิดว่าOTOPทั้งหมดนั้นก็พร้อมที่จะพัฒนาจากขั้นสามไปสองไปหนึ่งไปมาตรฐาน นะห้าดาวสิบดาวไปโน่นนะอย่าพอเพียงแค่ห้าดาว มันต้องมันสิบดาวยี่สิบดาวโน่น นะเพราะฉะนั้นต่ำสุดมันก็ต้องห้าดาวต่อไปมาข้างหน้านะครับนั้นทำอะไรให้มันมองระยะไกลไปผมคิดว่าทุกคนเข้าใจนโยบายของรัฐบาลอยู่แล้วนะ การวิจัยและพัฒนา เพื่อจะเพิ่มนวัตกรรมสิ่งใหม่ๆออกมานะครับจะต้องเร่งดำเนินการ โดยใช้ศักยภาพทุกหน่วยงานทุกกระทรวง ถ้าเรายังทำแบบเดิมๆ ค้าขายแบบเดิมสินค้าแบบเดิมมันก็อยู่แบบเดิมทั้งหมดมันจะไม่พยายามที่จะเดินก้าวหน้าไปสู่ความฝันความฝันความหวังที่เราต้องการ เป็นไปไม่ได้เลยนะครับ คิดให้มันเกินเข้าไว้แล้วก็เดินไป มันอย่างน้อยมันก็ดีกว่าที่มันไม่ได้คิดใหม่อะนะแต่ข้อสำคัญคือการดีไซน์การออกแบบ ก็อย่าทิ้งความเป็นไทยแต่ต้องอย่าลืมว่าความเป็น modern ของสากลด้วยมันต้องมาผสมผสานกันให้ได้ ส่วนหนึ่งเพื่อแสดงความเป็นเอกลักษณ์ส่วนหนึ่งเป็น modern แต่ใช้วัสดุสินค้าวัสดุ ต้นทุนการผลิตเป็นของแต่ละภูมิภาคแต่ละท้องถิ่นมันก็ไปแย่งการตลาดกัน นะวันหน้าเราก็จะมีแบรนด์ที่ราคาแพงในบ้านเราต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดที่ผมกล่าวไปแล้วนั้นเริ่มมาจากพระองค์ท่านทั้งสิ้น ประเทศไทยเริ่มมาจากสถาบันพระมหากษัตริย์ มาแปดร้อยปีแล้ว นะไม่ใช่เกิดเมื่อวานไม่ใช่เกิดเมื่อรัฐบาลนี้รัฐบาลโน้นเกิดมาแปดร้อยกว่าปี นะสถาบันพระมหากษัตริย์ ถ้าไม่มีบรรพบุรุษเราไม่มีพระมหากษัตริย์ทรงนำพาอยู่มาถึงวันนี้ไม่ได้เกือบทุกประเทศเป็นแบบนั้นหมด เพราะนั้นอย่าลืมอย่าลืมประวัติศาสตร์ขณะเดียวกันเราต้องทำอนาคต พร้อมกับทำวันนี้ ให้เข้มแข็ง เมื่อกี้ มีอะไรนะการแสดงใช่ไหมฮะโขนใช่ไหมโขนโขน ก็สอดคล้องสถานการณ์นะครับหนุมานตอนแรกก็ตัวเล็กไปนิดนึง นะก็ยังเด็กๆอยู่เมื่อกี้นี้พอตอนที่สองพองานหนักก็ตัวใหญ่ขึ้น นะแข็งแรงขึ้น แล้วก็เมื่อกี้ ผมฟังเร็วๆ พระรามสั่งรวมพล นะ ก็ต้องช่วยก็ต้องช่วยหนุมานนะ หนุมานกำลัง เพื่อจะปราบมาร นะแต่ทั้งหมดขอให้อยู่ในที่ตั้งก่อน นะ หนุมานส่งสารมาเมื่อกี้บอกให้ทุกคนอยู่ในที่ตั้ง อย่าเพิ่งไปรบราฆ่าฟันกับใคร นะเราต้องทำให้เมืองเราสงบให้ได้ที่ผมพูดวันนี้อาจจะนอกเรื่องอยู่บ้างนะแต่ผมต้องการให้สอดคล้องสถานการณ์ทุกคนก็ตื่นตระหนกทุกคนก็ว้าวุ่นผมยิ่ง ต้องใจเย็นที่สุดนะจะเห็นว่าผมก็ยิ้มแย้มแจ่มใสมาทุกวันนะในช่วงนี้นะครับไม่ใช่ไม่ใช่จะทำอะไรก็ได้ นะยิ่งจะต้องทำอะไรด้วยความระมัดระวัง ไม่มีอะไรที่มันยั่งยืน มากกว่าความศรัทธาความเชื่อมั่น นะ ผมไม่ต้องการอำนาจใดๆทั้งสิ้นผมต้องการให้เป็นอำนาจของประชาชนในการที่จะนำพาประเทศชาติไปสู่ความปลอดภัย อย่างยั่งยืนพร้อมกับเพื่อนเราทั้งหมดข้างล่างเนี่ย นะเพื่อน จากทั้งในอาเซียนนอกอาเซียนวันนี้ คณะทูตทูตทุกประเทศก็ ให้ความสนใจให้ความห่วงใยให้การสนับสนุนแล้วก็พร้อมที่จะ เดินหน้าไปกับประเทศไทยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้อง รักษาเพื่อนไว้ให้มากที่สุด นะถ้าไม่เข้าใจก็อธิบายเขาจนเข้าใจ นะเรา จะต้องไม่ อะไรล่ะ ไม่เพิ่มปัญหาขึ้นมากขึ้นไปกว่าเดิมนะครับไม่งั้นนะ หนุมานก็แย่ นะพระรามก็เรียกพลบ่อยเกินไป ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้อง เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในศรัทธาของตัวเองที่มีต่อประเทศชาติบ้านเมือง ว่าเราจะช่วยกันตรงไหน นะวันนี้เรามาช่วยกันเยอะแยะมาช่วยกำลังใจให้กับประชาชนให้ช่วยกำลังใจให้มูลนิธิศิลปาชีพ มีสถาบันอีกนะครับแล้วก็มีกระทรวงที่เกี่ยวข้องหลักๆกระทรวงมหาดไทย นะแล้วก็ที่จัดจำหน่ายเยอะแยะหมดทั้งต้นทางกลางทางปลายทางต้องไปด้วยกันทั้งหมดนะครับ มีอะไรถามอะไรไหม ไม่มีนะ Any question or something? ขอบคุณนะครับ ขอบคุณในการร่วมงานในวันนี้ ขอบคุณบริษัทประชารัฐ ขอบคุณคณะกรรมการทั้ง สิบสอง คณะที่กำลังจะขับเคลื่อนประเทศ เราจะต้องเอาทุกคนมารวมเป็นหนึ่งเดียวให้ได้ ทั้งภาครัฐข้าราชการ อะไรล่ะ ธุรกิจเอกชน ประชาสังคม ประชาชน สิทธิมนุษยชน เอ็น จี โอ มาให้หมด ทำเพื่อประเทศไทยกันนะครับ นะ อย่ามัวแต่ทำเพื่อคนอื่นมากนัก คนไทยยังต้องการสิ่งที่ท่านทำอยู่วันนี้มากมาย นะ ขอให้กลับมาดูประเทศไทยบ้าง แล้วก็เราไม่ไปละเมิดสิ่งต่างๆที่มันไม่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับ ในพันธสัญญาต่างๆที่เรามีอยู่ ผมยังไม่เคยคิดจะทำอะไรสักอย่างแบบนั้นนะ ขอให้ทุกคนเข้าใจด้วย ขอบคุณพี่น้องทุกคนทั้งที่มานี่และไม่มานี่ ก็อย่างน้อยท่านก็ต้องฟังผมมาอีกสักปีกว่าๆแล้วมั้งนะ เพราะว่าท่านไว้ใจให้ให้ผมทำงานนะ ผมก็ต้องทำต่อไปนะ ก็ต้องด้วยความขอบคุณนะครับ ทุกอย่างที่ผ่านมา ให้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาสามวันนี้เป็นฝันร้ายที่มันไม่ต้องฝันกันอีก ทุกคนทำยังไง อย่าให้มันเกิดขึ้นอีก อย่าให้ฝันร้ายตื่นกลางดึกอีกนะ นอนก็ไม่ค่อยจะหลับ ตื่นกลางคืนอีกนะข้าราชการก็ดูดิตาหยีกันหมด ตาแดงกันหมดแล้ว เพราะทั้งวันทั้งคืนไง กลางวันก็ทำ กลางคืนก็ทำนะ นอนก็ไม่หลับ ปลุกกลางดึก พูดก็เยอะ คอก็เจ็บ ใช่ไหมเล่า ไม่มีใครแก้ปัญหาประเทศไทยเลย นอกจากคนไทยทุกคนที่เป็นคนไทย ทั้งกายและใจจำไว้ ไม่มีนะ ด้วยแรงของเพื่อนเราสนับสนุนจากต่างประเทศ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ขอขอบคุณมูลที่ศิลปาชีพ แล้วก็กระทรวงมหาดไทยนะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ที่ได้ร่วมการจัดงานในวันนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย สมพระเกียรตินะครับ แล้วก็ผมถือว่าสิ่งที่เราทำวันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ทำเพื่อใครอะทำเพื่อคนไทย แล้วมันเป็นกุศล เราทำบุญมาเยอะแล้ว ทำบุญไหว้พระ ขอพระขอพรเยอะแยะนี่แหละสิ่งที่เราทำนี่คือกุศล ทำให้คน ทำให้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  คิดอย่างเดียวว่าให้ ตื่นเช้ามาจะให้อะไรคน มันถึงจะคิดออกว่าจะให้อะไรมากน้อยไปยังไง ถ้าคิดว่าจะเอาจะรับ มันจะคิดไม่ออกว่าจะให้ยังไง ตามคำพูดผมไว้ เพราะฉะนั้นผมก็จะให้ท่านทุกวันนะ พูดมากหน่อยแล้วหน่อยก็ให้ท่านทั้งนั้นแหละ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ขอให้การจัดงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย แล้วก็ผมขออะไรล่ะ เปิดงานศิลปาชีพประเทศไทย OTOP ก้าวไกลด้วยพระบารมีหน้าบัดนี้ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณพระท่านนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงครับพระท่านพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานะครับขออนุญาต Three,
Three, two,
two, one.
one.
The special souvenir here is made from Yan Lipao plants. It is known to be able